ในวาระปีมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชาวแดนธรรมนำอุดม อาสมวิเวก จังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดโครงการปลูกป่าถวายพ่อ หล่อเลี้ยงโลก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บนพื้นที่กว่า 84 ไร่ จำนวน 84,000 ต้น บนเขาภูแลนคา คืนป่าสู่ธรรมชาติ เป็นแหล่งต้นน้ำและเป็นพุทธอุทยานสถานการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาชีวิตให้กับชุมชน ได้อยู่อย่างสุขสงบร่มเย็นสืบไป
โครงการ ปลูกป่า ถวายพ่อหล่อเลี้ยงโลก ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากความดำริของชาวแดนธรรมนำอุดมอาสมนิเวก ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งได้ร่วมกันดำริจัดให้มีขึ้น โครงการนี้ ต้องการที่จะคืนผืนป่าหรือว่าคืนชีวิต ให้กับแผ่นดิน ป่าไม้จะกลับคืนมาถือว่าเป็นเครื่องบูชา ถวายสักการะเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ7รอบ84พรรษาในปีนี้
ป่าให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ชีวิต จึงเป็นวิหารของชีวิต ชีวิตจึงต้องรักป่า โลกจะมีโชคมีชัยมีความสุขมีความสมหวังทุกประการเพราะว่าป่าประทานพรให้ทุกอย่าง ทุกสิ่งมาจากป่าทั้งนั้นฉะนั้นป่าจึงประทานโชคและวาสนาให้แก่ทุกชีวิตฉะนั้นขอทุกชีวิตจงมารวมพลังกันรักษาป่าป้องกันป่าอภิบาลป่าเอื้อเฟื้อเกื้อป่าให้ป่าอยู่กับโลกอย่างสงบและร่มเย็น